สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กลับแล้วครับสวัสดีครับ
เอ้ยยังยังไม่ได้
อุ้ยตัวแข็งมาก
เวอร์
อันนี้น้องไอแพนด้าหรือเปล่า
ไหน นี่เหรอ
เออนี่ยืนอยู่ข้างๆใช่หรือเปล่า
นี่
ใช่น้องอายีอยู่นี่น้องอายีแพนด้าอยู่
นี่น้องใช่ครับ
เอออ่ะสำหรับวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะเตนิว
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานกับทาง Ajinomoto นะครับผมตอนนี้ก็มีบูธต่างๆด้วยนะครับ มีทำยำ ดี ไอ วาย ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปกับน้องอายีแพนด้า
เป็น photo booth แล้วก็มีแบบมีให้เล่นแบบ feel โบลิ่งแล้วก็ได้ตุ๊กตาน้องอายิแพนด้ากลับไปด้วย
ใช่มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำครับวันนี้คือ
แต่ยำ ดี ไอ วาย เจ๋งนะแบบเพราะแต่ละคนกินยำใส่เครื่องไม่เหมือนกันรสชาติอะไรเงี้ยมีให้เลือกหลายแบบมีเครื่องนู่นเครื่องนี้ใครไม่กินอะไรก็ไม่ต้องใส่อะไรใครอยากชอบอะไรก็ใส่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ดี ไอ วาย เลย
สะดวกอันนี้
เครื่องไม่เหมือนกันแต่รสชาติยังไงนะ
แซ่บเหมือนกันนัวแซ่บนัวกลมกล่อมอูมามิ
อย่าง อย่างวันนี้เตรียมเก็บทุกกิจกรรมเลยไหมพวกคุณ
กิจกรรมเดี๋ยววันนี้ก็แบบเราเดี๋ยวอาจจะมีไปเดินดูมีไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แล้วก็หลังๆวันนี้เดี๋ยวจะมามีทำทำยำกันด้วยครับ
ใช่พยายามแจกแฟนๆให้แฟนๆกินเพราะเชื่อว่าทุกคนต้องแบบชอบความชอบกินอะไรแซ่บๆแน่นอนดูจากทรงแล้วดูจากทรง
ทรงเป็นยังไง
เป็นยังไงคุณ
ทรงปากเวลาแซวเราอ่ะเขาเขาดูแซ่บเออเขาก็เลยคิดว่า
แซ่บก็เลยต้องกินอะไรแซ่บ
ต้องเดี๋ยวจะเอารสให้แซ่บๆเลยครับ
ซึ่งเราเองก็การันตีฝีมือในการทำอาหาร
ประมาณหนึ่งแต่เรามีตัวช่วยดีไง
ใช่ครับผมคือใส่แค่หนึ่ง
น้องไอ
ก็ดีเลย
ถ้าพูดถึงความนัวพวกคุณแบบความหวานในวงการนี้แค่ไหนคะ
จริง
ความนัวความแซ่บ
จริงๆอ่ะทำอาหารจริงคนละรสกันเลยเพราะว่า
ก็เลยเอาจริงเลยไม่เคยทำอาหารด้วยกันเพราะว่ากินกันคนละรสสุดๆต่างต้องต่างคนต่างกิน
ใช่นี่เขาจะ
คิดว่าแฟนๆจะถูกใจใครไหม
อะไรนะครับไม่แต่ว่าเราทำเราคิดว่าที่ทำทำด้วยกันเราต้องหาค่ากลาง
รสชาติกลางๆ
บวกกันหารสองอันนี้ก็รสจัดเกินนี่ก็รสแบบเหมือนกัน
แต่แน่นอนคืออร่อยชัวร์
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเราใช้ Ajinomoto
ใช่ เป็นรสชาติบวกกันหารสองในรสชาติแบบ คนธรรมดากินเพราะนี่ก็จัดเกินนี่ก็แบบอ่อนเกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เอางั้นนี้วันนี้มาหาตรงกลางระหว่างกันเนาะ
ครับ
โอเคงั้นฝากถึงงานวันนี้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีถึงพรุ่งนี้เลยด้วย
ครับผมก็ฝากงานด้วยนะครับผมกับอายิโนวิลเลจนะครับผมก็ตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้เราเนี่ยทำกิจกรรมนะครับผมก็หลักๆก็มีตู้ทำยำ ดี ไอ วาย นะครับผมก็ใครที่แบบอยาก
มาเดินสยามอย่างเงี้ยเดินแล้วก็แบบอยากกินอะไรแซ่บๆ
ครับผมก็มีการถ่ายรูปแบบรับของรับของรางวัลจากน้องอายิแพนด้าด้วยครับ
ครับ
ก็มีอีกหลายอย่างแล้วก็ฝากดู
เออใช่
ถ่ายรายการมากันด้วย
ใช่ชูรักชูรสนะครับ by Ajinomoto นะครับพวกเราก็ไปออกไปออกรายการทำแบบพาเพื่อนซีนะครับมาทำเมนูแบบ
เมนูสุดลับของเขา
ใช่ก็จะมีห้ามี
มีห้า
ห้า อี พี ใช่ก็แบบมีแขกรับเชิญแบบที่แบบซีซีกันหลายๆคนเลยที่ที่มาก็แต่ละคนก็จะทำเมนูที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเผื่อใครดูแล้วได้ความสูตรได้ได้เมนูไปแบบไป adapt เป็นของตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับเพราะแต่เมนูก็ไม่ได้ทำยากเลยครับผมแค่แบบมีขั้นตอนตามกันให้ทำตามได้เลย
ครับผม
ดูกันด้วย
อย่างตอนในรายการมีของเมนูของคนไหนที่รู้สึกว่าทำตามยากมากเลยแกะสูตรยากมาก
แกะสุดยากเหรอของกิน
จริงๆเนี่ยว่า
เออ
ปะ
เรื่อง
get in ปะ
ไม่เรื่องทำยำเรื่องอะไรเงี้ยยากอะแบบนิวอะเพราะมันเป็นการแบบแต่ละรสมันไม่เหมือนกันอะแต่ละคนแบบ
เออ
ไม่คือจริงอาหารแต่ว่าอาหารทุกอย่างอะแต่ละรสคือทุกคนอะจะกินรสแบบไม่เหมือนกันว่าเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีความแบบอูมามิแหละที่มันทำให้เป็นตัวเชื่อมให้ให้รสของทุกคนมันเจอกันได้บางคนชอบแบบ
กินไม่เหมือนกัน อ่า
ติดแบบโดดไปทางนี้ทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันนี้มันจะเป็นรสที่กลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ฝาก Ajinomoto ด้วยครับผมจะได้อาหารทุกจานจะได้อร่อยกลมกล่อมครับ
เอออ่ะโอเคล่าสุดบัตรคอนเสิร์ตพีเบก้า
ฝากคอนเสิร์ตครับ
ครับผม
โซเอาแล้ว
ซ้อมแล้วครับ
เออ
ตัวเอาแล้วครับผมใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราจะทำเอ่อน้ำยำแจกครับ
ก็
ไม่ใช่
คนเราจะแซ่บมากอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ก็เป็นเนี่ยแหละครับ ปลายเดือนนี้เดี๋ยวเจอกันใครมีบัตรแล้วเจอกันส่วนใครที่ไม่ยังไม่มีแล้วยังอยากซื้อก็สามารถซื้อแบบ live streaming ได้อยู่
อืม
อืมแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นแบบช่วงซ้อมแล้วก็ช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ ช่วงไหนช่วงกำลังจะเริ่มซ้อมอ่ะ
เออช่วง
กำลังจะเริ่ม
กำลัง
ซ้อม
ซ้อม
จะเริ่มซ้อมใช่เพราะว่าแต่ละคนแบบเอาจริงหกคนมันภารกิจแบบ
แน่นเนาะรัดตัวอืม
ภารกิจแน่นนิดนึง ใช่ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวต้องหาเวลาซ้อมที่ตรงกันมามาเจอกันได้แล้วอะไรเงี้ย
เอาจริงตอนที่แบบว่าตอนที่วันกดบัตรอะลุ้นกันแค่ไหนอะสำหรับพวกเราอะ
โอ้วันกดบัตรก็จริง
ผมตื่นสาย รู้แต่ว่าออฟมาตื่นมาออฟตื่นมาขายของแต่เช้าเลยแบบว่า
เออ
พอตื่นมาก็เหมือนแบบเขาก็เหลือไม่กี่ที่แล้วเพราะวันนั้นเป็นวันเกิดไงวันเกิดนิวหรือวันเกิดออฟนะ
ได้ไหม
งานวันเกิดนิววันนั้นเป็นวันเกิดนิวใช่แล้ว
ๆนิวเหรอ เออใช่เขากดบัตรกันวันนั้น
ใช่แล้วทีนี้เหมือนแบบ
จริงๆนึกว่าเราเราไม่ได้ลุ้นแต่ลุ้นแทนคนอื่นมากกว่าว่าแบบเขาจะแบบกดบัตรกันได้ไหมใช่
เขาจะได้กันไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับผมอืม
ตอนนี้ก็เลยโล่งใจเลย
โล่งใจแล้วครับ
ก็ก็ดีครับ
ก็รอรอเจอวันรอเจอวันจริงเลย
เออตอนนี้เคลียร์คิวสำหรับซ้อมแล้ว
ใช่ครับ ใช่
เคลียร์แล้ว
ใครเคลียร์ยากสุดนะตอนนี้ดูจากคุณเตสายตาลอกแรกน่าดูนะคะตอนนี้
อ่า
ให้เขาพูดเองดีกว่า
จะพอพอพอกันแล้วพอพอกันแหละแต่ละคนแต่ละคนก็จะมี
พอๆกันใช้คำว่าพอๆกัน
พอพอพอ
ภารกิจส่วนตัวไงภารกิจแบบเออเดี๋ยวไปนู่นไปนี่แต่ละคนจะมีงานที่แบบคนละรูปแบบอะไรอย่างงี้
ใช้คำว่าพอๆกัน อ่า ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
บางบางบางงานมันก็เป็นงานที่เขาเรียกว่า มันแบบต้องไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่าติดภารกิจติดภารกิจบางงานก็รับไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออเอาจริงๆแฟนๆมันหลอกถามเรื่องโชว์บ่อยไหม
ไม่ใช่เป็นแฟนครับพี่ๆนักข่าวแล้วชอบหลอกถามชอบ <laughs>
เอาเรื่องเราอ๋อกำลังจะหลอกเขา เตรียมไว้หมดแล้วเออ
ไปคุยกันหมดแล้วครับผมโชว์ก็มีรูปแบบไว้หมดแล้วครับ
ก็ ใช่ครับ
อืมจะมีหลุดสักนิดสักหน่อยไหม
ต้องไปงานวัดอะครับ
ไม่แต่คิดว่าเป็นน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่
เอางานวัดงานวัดเรารู้แล้วไง
ไม่เน้นเน้นความแบบ joy เป็นพิเศษคือแบบหมายถึงว่า
เออ
อยากให้ทุกคนมาสนุกกันอะไรเงี้ยครับ
เออหมายถึงเพราะฉะนั้นเพลงส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพลงค่อนข้างแบบ โจ้พึมพึมนิดนึงเออโจ้พึมพึมหน่อย
ยกลืม กระดูกกระเดี่ยวยังไหวเนาะ
อะไรนะครับ
ใช่นะครับ
กระดูกกระเดี่ยว
อ่าไหวสิครับ
ก็ก็ถึงเปิดแค่วันเดียวไงครับ
อ๋อ
อ๋อเหตุผล
จริงๆต้องเปิดสองรอบแต่ว่าเปิดรอบเดียวอะ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อมันมันเหตุผลทางด้านร่างกายผู้แสดงล้วน
แซวเล่นแซวเล่นทุกคนฟิตอยู่ครับฟิต
ๆเออ
เป็นครับ
หมดเลยใช่โอ้เดี๋ยวนี้ออฟเขาแบบ
เอาอย่างนี้
อ๋อเขาเข้าฟิตเนส
เขาเขาหุ่นดีฮะช่วงนี้
อืม
ผมนี่สิไม่ค่อยได้เข้าเลยช่วงนี้ทำงานหนักไปหน่อย
อุ้ยเมื่อกี้แต่ตัวก็แข็งไม่จะแข็งอะไรแล้ว
เวอร์เวอร์แค่วิดพื้น
เอา
เออ
แสดงว่าตอนนี้มันจะแบบนอกจากงานวัดแล้วมันจะแบบประชันความแซ่บกันเหรอ
ไม่แซ่บอันนี้
ไม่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 
ให้ ให้มันเป็นแซบ inside เฉยๆเออความ firm เฉยๆเพราะแบบเหมือนแบบ
อันนี้คือความฟิตของแต่ละคนความแซ่บของแต่ละคนเฉย
อืม
การเล่นคอนเสิร์ตก็ต้องใช้นึกออกไหมความความ firm นิดนึง
ๆใช่
ถึงใส่เสื้อมันก็ต้องหนามันก็ต้องเห็นนิดนึงอ่ะ
อืมอืม อย่างคุณนิวทุกคนพูดว่าตอนออกความเห็นเนี่ยคุณนี่เห็นดีเห็นงามไปด้วยทั้งหมด
จ๋า คือนิวอ่ะ
คุณคุณยังไงคุณแบบ
คือนิวเป็นคนที่แบบไม่ไม่ชอบผ่านคนอื่นแต่ว่าจะเป็นคนชอบแบบเฮ้ยเห็นไอเดียนี้เจ๋งว่ะแล้วก็เอาไอเดียนี้ไปผูกกับไอเดียนี้แบบเฮ้ยลองทำอย่างนี้ให้มันเป็นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบอย่างแบบตอน
เออ เออ
วี ที อาร์ อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมองว่าเฮ้ยคนนึงก็มี
เออ
นี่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 มาเราบอกเฮ้ย
เออ
เอาพวกเนี้ยมารวมกันแล้วอันเนี้ยเป็นอันนี้เหมือนเหมือนไอเดียนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งคือเอามารวมกันไหมเพราะว่าพอดีเหมือนเราเอ่อสามสามสามบ้านนี้ใช่ไหมครับเป็นเป็นสีเขียวแดงแล้วก็ฟ้าพอดี
อ่าอ่าอ่า อ่า
red มันเป็น red green blue พอดีครับมันคือมันแบบ
อ่า อ่าอ่า
เป็นที่มาของแบบพวกแม่สีทั้งหลายอะไรเงี้ยครับแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีมันเป็นการแบบสารตั้งต้นที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ
อืมอืม
มันรวมกันแล้วมันเป็นไปได้
มัด เป็นไปได้
คุณคุณก็เลยปล่อยให้เขาโซโล่ความคิดกันไปเลยแล้วคุณปล่อยเห็นดีเห็นงาม
ใช่ก็คือมาจริงๆผมเป็นคนที่แบบไอเดียไม่ค่อยแบบแปลกมาก
อืม
แต่ว่าเป็นการที่แบบว่ารวบรวมมาแล้วเฮ้ยอันนี้มันประกอบกับอันนี้ได้อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบฟังก์ชันนั้นมากกว่า
อ่า อ่า ไม่ใช่ว่าเราไม่ทันอีกสามคนนี้ใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าคนที่พุ่งพลาด
<laughs>
อันนี้คือใครใครบอกคุณคุณออฟใช่ไหม
ที่สุดคือ เออพอแล้ววันนั้นคุณคิดเขาก็บอกว่าคนที่พุ่งพลาดก็คือมีเต
กับ
คุณออฟแล้วก็
คริสต์มาส
คุณคริสที่เหลืออีกสามคนคือนั่งฟัง
ใช่ใช่ใช่
คือแต่คนละฟังก์ชันกันอย่างกันเขาก็
คอยคอยเสริมใช่
อย่างกันเขาจะใส่ความแบบสนุกสนาน
การเขาจะเชี่ยวชาญด้านเสื้อผ้าอ่าเขาจะ
เสื้อผ้า
เชี่ยวชาญด้าน costume เขาจะเป็นใช่เขาก็จะ
อ่า
อืม
เหมือนแบบเออการขอเป็นคนออก
อย่าง
ความเห็นเรื่อง costume วันนี้เรื่องการนี้การยอมไม่ได้เรื่องนี้อะไรเงี้ย
อย่างฟัง ฟังก์ชันออฟก็จะเป็นเหมือนแบบว่า อันนี้อันนี้ดูไม่ได้เขาก็ตัดให้ได้เลยผม
อืม
ทุกทุกคนแบบไม่กล้าตัดเขาจะเป็นคนตัดให้ก่อนเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะฟังก์ชันออฟอันนี้ก็จินตนาการเยอะครับ
อืม อ่าจินตนาการเยอะ
ใช่
<laughs> ยังไงมันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยากใส่
ไม่ก็เราก็ชอบเหมือนเราเป็นคนสาย ใช้ชีวิตในหัวเยอะอยู่แล้วไงเราก็จะชอบ
อ่าอ่า
อ่ะเสนอนู่นเสนอนี่อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้ว
มีไอเดียขึ้นมาเยอะ
เราก็จะแบบอ่านี่เอาไม่เอานี่ก็จะช่วยคือต่างคนก็จะต่างช่วยแบบเสริมในในหน้าที่ของตัวเองไปเลย
อืม
ตัดไปเยอะไหมคะจินตนาการหัว
โดนโดนตัดจินตนาการ
แต่เขาเลือกเขาเลือกมาแล้วระดับหนึ่งในหัว
ไม่แต่แต่แต่ว่าครั้งนี้อาจจะเสนอไม่เท่าครั้งอื่นเพราะจะรู้สึกว่าพอมันมีหลายคู่อ่ะเราก็จะรู้สึกว่า
อ่าเกรงใจนิดนึง
คือถ้าสมมติไปเออเป็นเกรงใจถ้าถ้าเป็นแนวคู่เราเลยเราก็จะเต็มที่ไงแต่ถ้าสมมติแบบพอมีหลายคู่อ่ะมันไม่ใช่ทุกคู่ที่จะทำในแบบที่เราอยากทำอะไรเงี้ยเราก็จะ
พื้นที่ตรงกลาง อืม ใช่
ครั้งนี้เตรู้สึกว่าเตเลยก็เลยแบบ drop ตัวเองไม่ให้ไม่ได้เสนออะไรประหลาดมากหรือยากมากอะไรเงี้ย
อย่าง
ประหลาดเลยเหรอ
<laughs> อย่างเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณให้น้องกันดูแล costume
ครับ
อยากเห็นอ่ะคุณในแบบใน way การแต่งตัวแบบน้องกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็แมดแม็กอะครับแมดแม็ก
อุ้ย
เลย <laughs> มันยัง
ฟูริโอซ่าอะไรเงี้ยแบบอยู่กลางทะเลทราย
เออ เออเอาอยู่ไหมเราว่าเราเอาอยู่
เอาอยู่เอาอยู่ก็เนี่ยครับถึงต้องฟิตหุ่นไง
เออ
ทำฟิตไม้แขวนหน่อยเพราะถ้าไม้แขวนมันมันล่ำอ่ะมันใส่อะไรมันก็น่าจะ น่าจะดี
คุณเองก็เคยได้เลยนะ
อ่า
เออก็เตรียมเนาะเดี๋ยวแบบแฟนๆได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่
อัปเดตงานแสดงกันนิดนึงปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้งานแสดงเหรอครับของของนิวก็ตอนนี้มี on เอ่อ on air อยู่ครับเป็น Club Friday ครับเมื่อวานก็เพิ่งมีครับผมก็แต่ว่ามีแค่สี่
ค่ะ วันนี้
อี พี ครับก็อยู่อีกสองสัปดาห์ครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
เล่นกับพี่โฟสกลรัตน์
อ่า
ก็แล้วก็สาย ด้วยกันยังไม่รู้เปิดกล้องเมื่อไหร่คือเรื่องหมาเห่าเครื่องบินครับ A Dog and a Plane
เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวรอรอรอ Scarlet Heart ก่อนเนาะ
ตอนนี้ไม่ไม่รู้เลย
เออเออ
ใช่ Scarlet Heart ก็ยังไม่
ใช่
โห
เปิดกล้องครับ
คุณถ้าคุณรอ Scarlet Heart คุณจะรอหมาเห่าก็มีอีกนานมาก
ใช่
น่าจะอีกสองปีครับ
สองปีดู
เพราะหมาเห่าเครื่องบินอาจจะเป็นเดี๋ยวเราต้องปรับบทเป็นที่วัยกลางคน
เออ
อ่า
กู้ภัยวัยกลางคน
ตอนนั้นอาจอาจจะโอเค
ยังไม่รู้แต่อาจจะแม่อาจจะเปิดก่อนก็ได้ใครจะไปรู้เออเดี๋ยวรอก่อน
ใช่ใช่ก็สจวตก็กลายเป็นหมอกายภาพไป
อ่าก็แสดงว่า
ใช่
แล้วสจวตก็เป็น
ตอนนี้
purser ครับ
อ่า
ก็เปลี่ยนปรับบทนิดหน่อยเพราะว่าเลื่อนขั้นแล้วอายุมากขึ้นแล้วเป็น purser
ไม่ไม่ไหว เออ
ทำงานมานานแล้ว
แล้ว อืม
อ๋อแต่ว่าเห็นบอกว่า Scarlet Heart ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะอยู่หรือเปล่า <laughs> สายตาว่างเปล่าเนาะ
เอางี้แต่ว่าอันนี้เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงอยู่ในช่วงที่ทีมงานพัฒนาบทกับทีมทีมหลังบ้านทำงานกันหนักอยู่
ผมไม่มีไอเดีย
อืม
เพราะฉะนั้นพระยังไม่ถึงคิวของพระนักแสดงที่จะลงไปหนักอะไรเงี้ย
แต่เขามีไปเวิร์กช็อปมาเยอะมากแล้ว
เราเราก็
เอาเรารู้เรื่องเขาแล้วนะ
ไม่ได้ ยังยังไม่ได้เวิร์กช็อปเกี่ยวกับบทแต่เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ
skill skill
skill ความเป็นองค์ชายบางอย่างเช่นขี่มงขี่ม้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องบทเนี้ยเรายังไม่เห็นแต่ว่าเชื่อว่าทีมพัฒนาบทเขากำลังตอนนี้กำลังเป็นช่วงที่เขาต้องแบบเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใกล้เปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ ก็เดี๋ยวพอบทมาเมื่อไหร่พวกเราก็น่าจะต้องไปเวิร์กช็อปกันเลย ครับ
อีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้ตึกคุณ
ครับ
ลือเรื่องเรื่องสายมูเรื่องโชคลาภกันสุดๆ
อ๋
เฮ้ยจริงเหรอ
จากบทสวด
อ
จริงเหรอ
อิมินาสแกนัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋
คุณคุณ
อ
เพราะว่า
เออ
สกายให้โชคไปแล้ว
เออ
ใช่สิบสิบ
อืม
พูดได้ปะเนี่ยเขาพูดเขารู้กันหมดเลยปะ
ได้รู้กันหมดแล้ว
เขารู้กันหมดประเทศแล้วเนอะเออสิบแปด
ใช่แล้วแล้วแล้วก็คือเขามาถามสกายไงว่าหวยงวดนี้ออกอะไรสกายเลยบอกรวยเห็นไหมรวยก็ออกมาเลยรวย
เออเออ เออ รวยอ๋อ
รวย
แต่ถือว่าเป็นการที่คนถูกหวยใกล้ตัวที่สุดที่เตเคยเจอ
จริงก็ใกล้สุดๆใช่ถึงจะแบบถึงจะแบบอุ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมอืม
<laughs> แบบ
คือปกติเต้ไม่เคยเชื่อคือเต้เชื่อในที่หมายว่าเต้เป็นคนไม่ค่อยเล่นเพราะเต้รู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่ได้เชื่อว่าตัวเองเป็นคนดวงดีก็เลยไม่เคยซื้ออะไรพวกนี้
อ่า
คือแม้แต่เว็บแรกอันนี้ยังรู้สึกเลยว่าเอ้ยเห็นเขาซื้อผ่านแอปนี่หรือว่าแอปนั้นมาจ้างอีกทีนึงว่า
เลย เออ
อ๋อ
<laughs> อะไรเงี้ยเออ
เออเออ
คิดมากคิดมากเออแล้วก็
เออ
อ่ะสำหรับงวดนี้สักหนึ่ง
โอ้
หลังจากนี้เราจับจ้องเลยไหม
เราแบบเอาเลยเราเราเปิด
จับจ้องจับจ้องทุกเลข
ถ้ามีสักหนึ่งก็ขอเก็บให้ตัวเองดีกว่า
สำนักใหม่
<laughs> อะไรเดี๋ยวอะไรอ่ะ
สองไม่แบ่งปันเลยเหรอหรือยัง
อ่า
ผมว่าผมว่าสองสี่ห้าสอง
โอ้
โอ้ย
เพราะว่าเป็นเลขนี่ Ajinomoto ตั้งแต่ปีสองสี่ห้าสอง
อ๋อ สุดสุด
อ่ะ
อันนี้ไง Ajinomoto
ไม่ได้ตั้งเวลาอีก สามสี่สี่อ่ะ
อ่า
ไอ้สามสาม
อุ้ยเลขเบิ้ลน่ะ
สามสี่ห้าสามสี่ห้าพอดีอ่ะสามสี่
อ่
อ่า
ห้า
าของผมสองสี่สองสี่ห้าสอง
โอเค
เคเลยเคเลยโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.